กราบสวัสดีพ่อพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวบุรีรัมย์พาเพลินแฟนเพจนะครับ วันนี้กับพาพี่น้องมากินส้มบักหุ่งยามบ่ายๆของเฮาน้ำเฮานะครับ กับส้มบักหุ่งกับมีปลาทอดปลาหมึกทอดแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็ผักเนาะครับเนาะมากินกันเลยครับ แดดร้อนๆขออนุญาตใส่มือเลยเด้อ ข้าวเหนียวห่อนๆเอาปลาหมึกขึ้นนี่นี่ตัวนึง ส้มบักหุ่งไม่ได้ตำเองดอก มะเขือ มะเขือก็ปลูกอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ แซ่บๆ ปลาหมึก แซ่บครับพี่น้อง คลิปนี้สิบ่ค่อยยาวปานใดเด้อ ปลาหมึกบ่ค่อยเหนียวปานใดแซ่บ รายงานสดจาก บ้านแก่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านไม้ชัยพจน์ของเรานะครับ คันมากกับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อครับเด้อเพื่อจะได้ตัดต่อคลิปให้เบิ่งดูๆ ขออนุญาตใช้ใส่มือเลยเด้อครับ คำใหญ่ๆเฮา คำใหญ่คักแต่ แซ่บๆตำ ตำ ตำป่าเด้อครับนี่ เดี๋ยวลองจิ้มปลาหวานก่อน อืมแซ่บ เข้ากันดีดีปลาหวานกับปลาหมึกแล้วก็ตำส้มบักหุ่ง สวัสดีเพื่อนๆไปทางกทมสวัสดีเพื่อนๆอ่า พี่น้องไปทางอีสานบ้านเฮานำเด้อครับ มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อครับเด้อ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มะเขือ มะเขือปอเก็บอยู่หน้าบ้าน เอาไว้สมหงเฮา สั่งเอาบ่ได้ตำ ยากเก็บของครับพี่น้องกำลังมาเดินทางมาฮอดบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ เก็บของเมื่อ เลยกินตำบักหุ่ง ทักทายกันได้เด้อ ฝากสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนำเด้อครับเด้อช่วงนี้กะ เป็นช่วง ดูแลสุขภาพ นำเด้อครับกินร้อนช้อนกลางพูดดิ จะมือนี่บ่ใส่ซ้อนเพราะว่ากินผู้เดียว เห็นแซ่บๆกินแบบบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่แหละ มันสิโดดเนาะคลิปนี้ มาเด้อครับกินสมหง นำกัน บ่าวบุรีรัมย์ก็เป็นคนบ้านแก่เด้อครับเด้อ กะผู้ใดในหูจักกะ ฝากไปนำเด้อครับเด้อ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจให้นำเด้อครับจะได้อัดคลิป ลงให้ดูดู ส้มตำอันนี้ส้มตำร้านป้าสมบัติอิ่มอร่อยนะครับ ฝากร้านได้ ตอนแรกว่าสิตำเองยาก เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ บางคนบางคนอาจจะสงสัยว่า บ่าวอันมาในอันลูกนี้ได้จังใด พี่อันก็เป็นคนอีสานเนาะ เป็นคนอีสานแท้ๆ พ่อแม่เลี้ยงมากะนี่แหละอยู่ อีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละคนบุรีรัมย์นี่แหละครับ ครับ เริ่มเผ็ดแล้วเด้ปะเนี่ย เผื่อคิดฮอด ยายอึงน้ำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวว่างๆให้ อ่ากักตัวเราก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ตำเมียงข้าตำ เมียงกันกินแซ่บๆอีกมื้อนี้กินตำบักหุ่งนำกันก่อน ทาเด้อทาเด้อทานสปอนเซอร์เด้อร้านสมบัติกินกินอร่อยนี่ สมบัติฮุงเนี่ย แซ่บ อยู่หน้าปากซอยอนามัยกินดูแม่มได้ก็กินครับ ถ้ามีเวลาตำเองก็ตำเองแต่มื้อนี้ยุ่งบ่ว่าง เปล่า เปล่าเก็บของเก็บหยังเนี่ยเรียบร้อย อืม ไม่กุ้งน้ำพี่น้อง ข้างล่าง ไม่เห็น เพียงก็สิมาอยู่บ้านเฮาแบบ อ่า เลยได้ป่ะนี่ แต่มีเวลาอัดคลิปได้มีเวลา คุยพูดคุยกับอ่าพี่น้องป้องป่ายของเขาทุกคนเลยป่ะนี่ กล้องกับอีสัตว์ด้วยเนาะ กุ้งสดบ่ กินมาก่อนเด้อ ฝนตกบ่พี่น้องฝนตกคันได้ฝนก็ได้ไตอึงมาฝากบ่าวอันน้ำเด้อครับเด้อ อืม ครับ เอาได้สองตัว <laughs> กินอีกคน มีกุ้งน้ำแถมมาให้ สปอนสปอนเซอร์เขาเด้อสปอนเซอร์อะ มาพี่น้องกุ้ง กุ้งสุกแล้วล่ะตัวนี้ อืม แซ่บ คลิปนี้ก็สิยาวเด้อนี่ ช่วงนี้ บางอันก็อยู่ในช่วงกักตัวอยู่ครับได้ครบสิบสี่มื้อสิบสี่มื้อก่อนเราจะออกทำรายการข้างนอกเนาะ ช่วงนี้อยู่อยู่ในบ้านมาจากของ บุคคลภายนอกห้ามเข้า กินอยู่บ้านเจ้าของเนี่ยแหละพี่น้องสบายครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราแม่นะครับพี่น้องฝากความคิดเห็นไปรักพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับเด้อ แต่ก็จะเริ่มอิ่มแล้วล่ะ โอ้ยเดี๋ยวถาดบางไง สุดยอดเลยพี่น้อง เผ็ดอะไรปะนี่ มันใส่คำยังไง เขือ มะเขือเปราะหน้าบ้าน ผักหน้าบ้านมีทุกอย่างดิ บางฮงกำลังปลูกไว้มันจะเป็นหน่วย ถ้าพริกอ่ะพริกงามเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้ เบิ่งเด้อ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย เข้ากันดีๆกับปลาทอด อืม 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 เผ็ดได้ปะนี่ อ่ะนี่ตัว <laughs> ไม่เห็น กุ้งสุกแล้ว ตามมันด้วยค่ะร้านป้าบัตรสมบัติอิ่มอร่อย <laughs> ส้มตำแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวกับมี่ มันนี้ไปตำเอง กุ้งหวานหวาน เดี๋ยวอ่าไฮไลท์อีหลีร้านนี้ กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ อืมขนมเส้น สั่งส้มตำชุดฟรีขนมจีนหนึ่งจาน นะครับน้องกินด้วยครับ เปลี่ยนอิ่มแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมอ่าบ่าวบุรีรัมย์พาเพจจังใดกันมากับกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อบ๊ายบายวันนี้ก็ขอลาไปก่อนซ้ำนี้เด้อครับเด้อ